เคยลองนึกภาพกันไหมครับว่า อนาคตของสงครามเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทที่ชื่อว่า ONDS Holdings กันครับ เป็นบริษัทที่กำลังสร้างภาพอนาคตที่ว่านี้ให้กลายเป็นจริงด้วยสิ่งที่เรียกว่า ระบบสงครามอัตโนมัติ โห ลองดูตัวเลขนี้สิครับ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ในเวลาไม่ถึงปี หุ้นของบริษัทนี้พุ่งขึ้นไปถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับ ONDS Holdings และมันก็ทำให้ทุกคนต้องหันมามองแล้วก็ตั้งคำถามว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ นั่นแหละคือคำถามที่สำคัญที่สุดเลย อะไรคือพลังที่มันขับเคลื่อนการเติบโตที่ต้องบอกว่ามันมหาศาลขนาดนี้ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คำตอบแรกเนี่ยมันซ่อนอยู่ในไอเดียที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ คือ Ondas เขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่บริษัทขายโดรน แต่เขากำลังสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ขึ้นมาทั้งระบบเลยสำหรับสงครามในยุคอัตโนมัติ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองนึกตามแบบนี้ครับ โครงสร้างของบริษัทเนี่ยเขาเปรียบเหมือนเป็นสมองกับร่างกายเลย ส่วนที่เป็น ONDS Networks เนี่ยคือสมองครับทำหน้าที่คิด วางแผนแล้วก็สั่งการผ่านเครือข่ายไร้สาย ในขณะที่ ONDS Autonomous Systems ก็คือร่างกาย ซึ่งก็คือฝูงโดรนและหุ่นยนต์ต่างๆ ที่พอได้รับคำสั่งปุ๊บ ก็พร้อมออกไปปฏิบัติการได้ทันที แล้วเรื่องราวนี้มันก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ เพราะมันมีปัจจัยเร่งสำคัญสำคัญเข้ามาอีก ไม่ว่าจะเป็นการที่บริษัทได้รับความสนใจอย่างมากในงานประชุมใหญ่ของกองทัพสหรัฐ แล้วแนวทางของบริษัทก็ยังไปสอดคล้องกับโครงการ Replicator Initiative ของเพนตากอนพอดีเลย ที่ต้องการผลิตโดรนจำนวนมหาศาลออกมาใช้งาน ยังไม่พอครับ บริษัทยังเปิดกองทุนของตัวเองที่ชื่อ ONDS Capital เพื่อไปลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ อีก โอ้โห ทั้งหมดนี้มันเป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่า ONDS กำลังเดินเกมรุกแบบเต็มสูบจริง ๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาเปิดคลังแสงของระบบนิเวศนี้กันดีกว่า ว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรเจ๋งๆ ซ่อนอยู่บ้าง ส่วนแรกเลยคือส่วนของการโจมตีครับนำทัพโดย Wasp ซึ่งเป็นโดรนติดอาวุธที่ราคาไม่แพง ออกแบบมาให้ใช้งานทีละเยอะๆ ได้เลย คือเน้นปริมาณเข้าสู้ สร้างความได้เปรียบในสนามรบด้วยจำนวนมหาศาล มีรุกแล้วก็ต้องมีรับ ส่วนที่ สอง ก็คือการป้องกันครับ ด้วย Iron Drone Radar ตัวนี้เป็นระบบต่อต้านโดรนที่ทำงานอัตโนมัติเต็มรูปแบบเลย ทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยคุกคามทางอากาศ สามารถตรวจจับแล้วก็ทำลายเป้าหมายได้ด้วยตัวเอง และส่วนสุดท้ายคือ Optimus ครับ ตัวนี้เปรียบเสมือนโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะเลย หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า โดรนในกล่อง มันคอยสนับสนุนให้ระบบทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างอัตโนมัติ แล้วก็ไม่มีสะดุด พอเอามาวางเรียงกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่าเทคโนโลยีทั้ง สาม ส่วนเนี่ยมันไม่ได้ทำงานแยกกันนะ แต่มันประสานงานกันเป็นระบบที่ครบวงจรมากๆ ตั้งแต่การบุกโจมตี การตั้งรับป้องกัน ไปจนถึงการสนับสนุนปฏิบัติการ คือมันเป็นโซลูชันที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ฟังดูแล้ววิสัยทัศน์ของเขายิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้แหละครับคือคำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องตอบให้ได้ ก็คือวิสัยทัศน์ที่ว่าเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ แล้ว ONDAS จะสามารถเปลี่ยนความฝันนี้ให้กลายเป็นความจริงได้หรือเปล่า เพื่อให้เห็นภาพนะครับ เราจะลองใช้วิธีคิดย้อนกลับที่เรียกว่า reverse ดี ซี เอฟ พูดง่ายๆก็คือ เราจะเอาราคาหุ้นในปัจจุบันนี้แหละ เป็นตัวตั้ง แล้วคำนวณย้อนกลับไปดูเลยว่า ตลาดกำลังคาดหวังว่าบริษัทจะต้องทำรายได้มหาศาลแค่ไหน ถึงจะสมเหตุสมผลกับราคานี้ แล้วตัวเลขที่คำนวณออกมาได้เนี่ย ก็น่าสนใจมากๆเลยครับ นี่คือเป้าหมายของรายได้ต่อปีที่ ONDAS ต้องทำให้ได้ เพื่อพิสูจน์ว่ามูลค่าตลาดในปัจจุบันเนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้ว ถ้าเราลองดูที่กรณีฐานเป็นหลักนะ ตลาดกำลังคาดหวังว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ONDAS จะต้องสร้างรายได้ต่อปีให้ได้ถึงประมาณ สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ครับ แต่เมื่อเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง รายได้ล่าสุดของบริษัทในไตรมาสที่ผ่านมาอยู่ที่เพียง หกจุดสาม ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ เห็นช่องว่างที่มันใหญ่โตมโหฬารนั่นไหมครับ ไอช่องว่างขนาดมหึมาระหว่าง ความเป็นจริงในปัจจุบันกับความคาดหวังที่สูงลิ่วในอนาคตนี่แหละครับ ที่มันจะสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายและความเสี่ยงสำคัญที่รอ ONDAS อยู่ข้างหน้า เส้นทางข้างหน้าของ ONDAS เนี่ยบอกเลยว่ามีอุปสรรคสำคัญอยู่ สี่ ด่านใหญ่ ๆ ที่ต้องผ่านไปให้ได้ หนึ่งเลยคือ ต้องชนะสัญญาก้อนโตจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกามาให้ได้ สอง คือ ต้องขยายกำลังการผลิตให้ทันกับความต้องการมหาศาล สาม คือ ต้องต่อสู้กับคู่แข่งรายใหญ่ ๆ ที่มีอยู่แล้วในตลาด และ สี่ ซึ่งสำคัญมากๆก็คือ ต้องบริหารจัดการเงินทุนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด ดังนั้น ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ นักลงทุนในวันนี้ เขากำลังเดิมพันกับภาพใหญ่ทั้งหมดครับ นั่นก็คือระบบที่ทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับอนาคตของสงคราม เขาไม่ได้ซื้อแค่ผลิตภัณฑ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญมันก็เลยย้อนกลับมาที่ว่า ONDAS กำลังสร้างระบบนิเวศที่จะเข้ามาปฏิวัติโลกได้จริง ๆ หรือนี่เป็นเพียงภาพฝันที่ตลาดกำลังยอมจ่ายในราคาที่สูงลิ่วคำตอบของคำถามนี้ล่ะครับ คือสิ่งที่นักลงทุนทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง